กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด สนธิกำลังหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ เข้าตรวจสอบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าไฮลักซ์รีโวสีขาว ทะเบียนสวรรค์เขต กม หนึ่งสามหนึ่งสาม บริเวณช่องทางขาออกด้านพรมแดน มุกดาหาร ซึ่งเป็นรถยนต์ต้องสงสัย เพราะติดโครงหลังคาตู้ทึบ จึงขอทำการตรวจค้น เมื่อเปิดประตูท้ายรถพบกระสอบข้าวสาร ด้านในยังพบโครงรถจักรยานยนต์จำนวน สอง คัน ยี่ห้อ Honda Wave หมายเลขทะเบียน สอง กก สงขลา และ Honda Wave หมายเลขทะเบียน สอง กย ราชบุรี ถูกแยกชิ้นส่วนบรรจุซุกซ่อนภายในกล่องกระดาษ โดยอาศัยกระสอบข้าวสารทับถมปิดบังซ่อน เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่มองเห็น นอกจากนี้ยังพบยาแก้ไอยี่ห้อดันทิสติน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ขวด เจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันตรวจยึดบันทึกจับกุมของกลางไว้ พร้อมนำของกลางส่งมอบพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร เพื่อดำเนินคดีและติดตามหาเจ้าของต่อไป